คันนี้กันแต่เมื่อเช้านี่คันสีเขียวนี่ สวันตาทุกคน
สบายดี
เอ้า ของค่อยได้หลายเติบซิเลอร์ของเจ้า เฮ็ดเฟิงมาจ้ะ อุ๊ยพอได้หน่อยก็ดอหนึ่งร้อยกับ แปดสิบเอ็ดตู่ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เมอร์สุกุลสุคนเด้อทุกคน เข้าสู่ช่องสมสุขสาวผู้ไทยมื้อนี้กับพบเดียวตอนเช้าๆว่าก็บ่ได้อัพคลิปมาหลายมือหลายนั้นล่ะทุกคนแล้วก็มื้อนี้นะว่าสิไปสิไปขุดจิโล กับข่าวสาววันตากับสาวย่ากับข่าวพี่เขยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าสิได้ไปจักคนนะทุกคน ตอนนี้ก็ข้อยก็อยู่เฮิรนกำลังสิย่างขึ้นมาน้อยพุ่นละขี่รถมีได้ทุกคนทางโคตรยากเลย โคตร รถไถกับเจ้าค่ะมื้อเช้านี่สองสามคันอยู่อยู่หันนะ อ่าตอนนี้กะ ไปเบิ่งก่อนทุกคน คอยสิรีวิวทาง <laughs> ทุกคนเบิ่งถ่ายอันทางอันเธอทุกคนรับชมเบิ่งนะว่าทางบ้านคอยนั้นมันเป็นแนวเลอนะทุกคนไปไปกันเลย เบิ่งทุกคนทางบ้านคอยนะ คันนี้กะ ไปไม่ได้เลยคันนี้เลยคันนี้ นะอันนั้นก็ คันนั้นก็คาอยู่หัน โคตรเลยนะทุกคนตอนนี้นะอาลีอโล อาลีอโลแท้ได้ตรงนี้นะ จนมีอย่าไปเชื่อ ทางนะก็ได้ออกมาแล้วก็หน้าเฮิรนก็มันเป็นแนวนี้แล้วทุกคน นะ นี่ ค่ะอยู่หันมีเฮิรนเลยรถคันนั้นนะ ค่อยก็สิเฮิรนค่อยมียานเพราะว่าค่อยมีเกิบอันนี้ มันเป็นทรงเลยทุกคน ทางนะ โคตรเลยนะ คุณ ย่าย่าทุกคนย่าเลียโลทางนะ อ่า ทางมันโคตรยากเลยนะ ผู้เริ่มมากกับข้าอยู่นี่หันเกิดมีรอดค่ะผู้เริ่มมากกับข้าอยู่หัน สองขั้นสามขั้นแล้วอยู่หันนะ <laughs> ผู้นักเดินกันยังกองอยู่ คอยสิขึ้นเหนือคอยนะ ไปเบิ่ง ว่าเขาเจ้าขายบ่มาลำไยอยู่นี่สิซื้อไปกินพร้อมทุกคน มามาเยอะเลย น้อยเยอะเขาก็เลยเยซื้อไปกิน ไปสู้สาวเขา ไปสู้เขาสาวอันวัดตากินนะ เจ้าขาย มีขาย เมื่อวานนี้ยังเฮ็ดขายอยู่ ทางโคตรเป็นตะยานเลย ยายเฮ็ดโพขายแล้วบ่ลำไยนะ ว่าอย่าซื้อว่าอันนี้ผัด เยอะอันว่ามื้ออื่นจังซื้อว่ามื้ออื่นอย่าไปคุดจิโลก็ซื้อไปกินเลยวะ อย่า เออ เป็นตาแซ่บแล้วน้อยเยอะแล้วล่ะเรายังอย่าซื้อนะ เออ เพิ่น มีมีผู้ขึ้นเธอทุกคนเลย เมื่อแล้วอันเมื่อวานนี้ก็เห็นเพิ่นขายแล้วกะ เมื่อแล้ว อยู่มันเนินนะเขาขายแพง โพสิบพันโพ ไม่ได้ไปสิเลยบ่ สบายแล้วเนาะ ไปคุดจิรอ ทางนะ ตอนนี้ค่อยก็ยี่ฮอดเฮิรนสาวันตาแล้วล่ะทุกคน วีกิตุมพี่ตมนะยังมีวิทย์เฮิรนเทิงพูดแต่ว่าค่อย เข้าเฮิรนสาวันตาเพราะว่า สิไปขุดจิโร่กับเขาสาวันตานะ เออ หาดก็เอาตะเกิบมันทรงมันกระทิม ทรงอะไร เออ บ้า เก่งเจอ <laughs> กูจะล้อไป งอแง อันนี้อันนี้คือ เฮิร์นสาวันตาทุกคน โหดแหละหากระโซยหน้ามึงเนี่ยทุกคน ค่อยจะไป ค่อยลงเตอร์ฮอตเนอร์ไปโทษทีบแล้วผลหากระโซยหน้า เจออีอ้อนะ โหดเลยสาวตาก็ยังแต่งหน้าแต่งตัวอยู่ทุกคนโหดเลยยังมีตีนโตอยู่เนาะ <laughs> เป็นได้คอง คองเป็นตะแพงอะไร คองเป็นตะแพงอะไรทุกคน มีหน่อยเดียวบ่คองนี่นะ เสื้อเกิบยังซ้ำนี้มีซ้ำมีเสื้อเกิบอยู่สักซ้ำเลยเอ๊มานี่ เบิ่ง โค้งเพิ่นเอาไปตะเพงเลยทุกคนหาซื้อลำไยก็ไม่มีอันนี้นะเอาน้ำกระเจ้าเห็นก็จะไปยืมเซมแล้วก็กระเจ้าแม่นแล้วก็เขาเจ้า เอาน้ำกระเจ้าได้โพนึง ตอนนี้ก็ กำลัง กำลังเดินทางนะทุกคนสามันตาผู้ยังมีออกแต่ตารางเฮินนึกว่าสิลงเฮินได้กะมีเม้นพอดามอี ไปกับสาวย่าสาวันตาแล้วกะ ผู้นี้คอยมีหุ่นซื้อมีหุ่นจักซื้อเรา ย่าโทรศัพท์ไปบ่ มีมีผู้เอาโทรศัพท์ไปเลยค่ะฝนตกก็คือ ตายแล้วค่อยผู้เดียวทุกคน <laughs> ถ้าฝนตกก็ตายแล้วค่อยผู้เดียวค่ะพี่ตายนํ
อันนั้นเราก็ถึงจะว่าเอามาถือมาไปกับมือ
ชิเลอร์
มันคือหน้าเนี่ยก็
มีบ่
ปีแล้วว่าสามี
สวันตาทุกคน
สบายดี ห่างกันเนาะ
โอ้ย จะไม่เห็นทางเฮินเฮินคอยสวันตาเอ้ย เห็นแล้วบ่
มีเห็นเนอร์ว่านี่กระชุกนะเขา
<laughs> อู้ยโต๊ะพะเนี่ย นะอ่ะ อยู่ตะพีก็มีเฮินนี่เนาะ เฮินพ่อหลังนี้จ้ะ น่ะอยู่เนาะพี่ บรรยากาศแคมหน้าทั้งหมดกลางหน้าเลย บรรยากาศงามแหง เขียวงามมะลีข้าวนะ
ถึงสาม
ยังมีเขิงซ้ำ <laughs> ชิเลอร์หูมัน
มันไปทางนั้นอืม
เมนบ่ มีแมน มีแมนมันไปทางนั้น
เขาง่ามีมานหูมันเนาะ
เห็นบ่
เออ
ชับแล้วบ่
อะไร
อู้
ถ้าได้ปลูกพี่อันนี้นะ
ซับก้นละ ซับก้นละพี่น้อง ยังบักไก่ๆเพิ่นว่าได้ แต่มีหูว่าค่อยก็มีเคยค่อยก็มีเคยมาทุกคนเลย ครั้งแรกในชีวิตเลย <laughs> เคยมาแบบนี้ มีแม่เคยมาแบบนี้นะเคยมาหน้า เขาพาไปคุดจิโร่นี่นะ คอยก็บีเคยไปจากเธอ โอ้ตายนะข้าวนะเนาะ แดงกระจอยเฮา ให้ลงหน้ามืด มันมืดนะทุกคนเลย นี่จิโร่ กิโล มีปุ่งปี เอ้า โคหาหูก็เห็น คุ้มครอง อยู่ทางล่างนะคือสาวตาทุกคน สาวตาอยู่ทางล่าง ฝนตกแล้วก็มันก็พุดสบายทุกคนที่ดีมันอ่อน มา สี่สาวได้ทุกคนเลย นี่ กิโลยามนี้นะแซ่บทุกคนมันปรุงปีแล้วมัน มันมันแล้ว ฮะ พี่เล่า พี่มี่อีกอะ หาหาอันปกหน้าคลองแน่ง่าคลองออกมาแล้วค่ะเพื่อน
พอ ตัวผู้สามสี่ห้าตัวไม่เห็น พวกน้อยก็ได้ทุกคน
เบิ่ง
ปอ พูดมาทางเบิ่งลายนึงผัดมาเบิ่งมันนี่คือยามันอ้อโดนนี้นะ
<laughs>
ให้บิอ้อเนาะไอ้งอน่ะอ้อรอหา
โอ้ ย มันอ้อละ
อ้อละใต้
นอก
อ้อละ
อ้อ
แน่
บ่
นี่นี่นี่โอ้ยมันออกนี่นี่
มาจับอยู่หลังหุ่นยา
เนี่ยได้หลายๆ
อืมหุ่นยาได้หลายละ
ไม่พอเยี่ยคนเดียว
ของสาวตาอ้อมาแล้วทุกคนเลย
ยังมีการใจพูด เรียบร้อยไปมัน พูดได้เท่ามันออก มันอ้ออะไรนี่เนาะมันไต่แล้วนี่มันอ้อเนาะ
ลองไต่นี่อืม
อืม
ขึงคลองละบอลเจ้านะ
พอ ที่บอกพูดปกลายอ่ะ ไม่ได้คุ้มครองแล้ว
คลองเป็นตะแพงเลยคลองกะ อืม
อื
เพิ่นเปิดลายวิได้เพิ่นวิได้หักกาวมัน
ม
โอ้ยอ้อยอ้อได้อ้อได้อ้อได้ได้หลายเติบละ เขาคอยเสื้อคู่พี่คือหมู่ทุกคนคอยเสื้อคู่เขาเสื้อคอง เอ็แล้วไปเอ็แล้วเอาให้เรื่องได้อีแม่ เขาไปเจาะก่อน
เอาเฮานั่นแล้วเฮาก็เจาะเอาเอาเฮาก่อนทะยานเข้าก่อน
ตอนนี้เขามาหอดทงบรรจุพาดแล้วทุกคนมีหัวหอดหน้าเพื่อนนะ ว่านายยอดเขานะงามงามทุกคนนะ อันนี้คือเขาเอากระเจ้าเอารถยอดเอานะทุกคน ฝนก็มา มามาแดดแดด ก็สร้างมัน เฮาอยู่ใต้ฟ้าเนาะเฮาไม่ได้อยู่เทิงฟ้า <laughs> เราไม่กลัวฝนเว้ย งามลีโน่ อืม งามโคตรงามเลยนายยอดค่ะ นายยอดไทยบ้านจอมหาดอันนี้คือหน้าดำทุกคน มันสิแตกต่างแล้วอันนี้นะมีเป็นกุ๊กเป็นกอ อันนี้คือเป็นเลี่ยนๆเลยนะ น่ะ เมียนบอก โอ้ my god มาอีลาทุกคน
นี่ตอนนี้เรากำลังห้ามไปโดยที่เราเยอะไปคุจิโร่จีมจีมอยู่
สวัสดี อืมฝนนะกำลังมาทุกคนเฮงเติบได้ มีเสานี่ก่อนหมอนะ อืมหักขึ้นในก้อนเนาะ
น้ำหนักเอาอะไร ฝนตกตกฝนแดงลงมา ไปไหน ฝนตก
มันยันฝนในโง่ได้ อยู่เสื้อสนาเขานะ เออ นี่บอก มีหอดแล้วทุกคน ฝน ฝนไหล
ก่อน
นี่เนี่ยนี่ คุยจะรอจ้า
ถ้าคุณจิโร่ค่อยได้ กันนะ แบบ ชิวๆนะ
สามเอ้ยน้อง <laughs> เห็นบ่ฮัน
นะผมก็พอนะ สมมติว่าอัน ได้สองตัวใต้ชูนะ
เดี๋ยววะนะ
แล้วมันมีสองคู่
สองหูกับตัวหนึ่งพ่อสองตัว
ลูกกระรอก
จม <laughs> เจ้าตาจมกูจิโร่กูจิโร่ โตหัน โอ้ยตัวมีเยอะดอก
มันทำให้ปวดตี
มาเฮิงเติบแล้วก็มานัง กิโลค่อยก็ได้หลายเติบได้
โอ้ว่าบุญ
ของค่อยได้หลายเติบ
เว้ย
ซิเลอร์ของเจ้า เฮ็ดเฟิงมาซะ อุ้ยพอได้หน่อยก็ดอ
โน่
เบิ่งแน่อันสาวตานะทุกคนเฮ็ดก็มีมันก็หมุนเลยเฮ็ดนะ พอหน่อยก็ดอเนาะ
ไม่ลายอะไรเนาะ
ของสาวของสาวหญ้า
นี่
เอาเอา ไม่หักกาวบ่ นี่นี่
อันนั้นเป็นใช่
ได้หลายเติบอันสาวหญ้า สาวตาบ่ได้ลามงูกัน
ลูกแหงดีเลย
น่ะของค่อย ได้หลายเติบค่อย
ไม่ซื้อใส่
ประมาณได้ละหกเจ็ดสิบ ใครมีฮอดร้อยเนาะสู่ ฮอดบ่ร้อยนี่ ฮอดบ่นี่นะ
ดีห้อง
มีฮอดบ่
เนาะวันนั้นเราไปหลาย
เบิ่งค่อยเอาออก
ไปได้หลายอยู่ห้อง
นี่นี่ได้หลายเติบเด้อประมาณเจ็ดแปดสิบ เอาสิเลยเฮ็ดนะ
อืมเอาละโอ้ยยังไม่เอาแบบนั้นแล้ว
คงมีฮักก้าวมัน
ของยางกับเซอร์แล้ว
ว่ามันลักไฟก็ดีจ้ะ
มัน
มันลักไปกับมันมีมีฮักก้าวมันมันก็ไปแนวนั้นตัว เฮาไปเอามากระถินทุกคนเอามือกินกับตำมะฮุ่งเนาะ วิมะไปเลยนะ เพลงเพื่อสาหลังนี้นะ
เพลงสี่
ฮะ
เพลงอีสี่ สี่นั้นเด้ อัน เอาเอาเอาตัวไปเป็นห้ากัน
เออวะพี่จัก
ทำผลไปก่อน
คืมฝนมาอีกแล้วทุกคน รับรองเลยวันนี้นะเขาได้
ให้บท
เขาได้แข่งฝนแน่นอนเลย ตอนนี้ไก่ โหดกลมกระถินและดกหรือน้องมากระถินนี่กันเนาะ มีแก้บ่อยนะ พอดีกิน พอดีกระเทิน มึงแน่มืดฝนนะทุกคน ตกห่ำค่อยแน่นอนเลยมือนี้นะ นี่พอดีกินเลยนี่ กินกับตำมะฮ่อง นะฮะ โห เห็นบ่ อีหยังวะ หน้าอันอยู่เทิงนะก็มีมึง ไอ้ยะ โรงน้ำจริงๆด้วยนะโอ๊ยตาย นี่ เห็นบ่ อันนี้มากระดีเท่ากันได้ ได้หลายแล้วทุกคนพอละ สิไปหาคุด ที่ล้อต่อแล้วกะ เดี๋ยวเลาะมือทุกคน เอาเป็นว่าเมื่อพอเดี๋ยวอยู่เฮิร์นนะทุกคนเพราะว่า ฟ้าดัง คอยมีกระถ่ายเขายาน เมื่อพอเดี๋ยวอยู่เฮิร์นพวกเราทุกคนเอ่ย จากฮอดเธอจังโมงดอก มาทุกคนตอนนี้เฮาก็ฮอดเฮิร์นแล้วจีโร่เฮาก็ได้หลายเติมนะทุกคน ตอนนี้เฮาก็สิมานับว่าจีโร่เฮาน่ะได้จักโตทุกคน สอง สาม สี่ ห้า หก ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบเอ็ด ร้อยแปดสิบเอ็ดโตทุกคนหนึ่งร้อยกับ แปดสิบเอ็ดโต นี่ได้หลายเติบเด้ นี่ หนึ่งร้อยกับแปดสิบเอ็ดโตทุกคน ไปตั้งแต่มื้อเช้า จนค่ำ แล้วก็ หากะมา มาแล้วก็ นั่งพักผ่อนอยู่เฮือนสาวอันตาหันกะหึงเติบทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพลงไว้เท่านี้แล้วทุกคนมื้อนี้ก็สาวตุ้ยก็ ถ่ายเฮออันแบบชีวิตประจำวันของสาวตุ้ยว่า สาวตุ้ยไปหากินแนวเลอแน่แต่ละมื้อหั้นนะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมสาวตุ้ยแต่ต้นจนจบเด้อทุกคน พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้จะเป็นเท่านี้บ๊ายบาย